ทุกคนตอนนี้กำลังเข้าคอมพิวเตอร์ จากนั้นก็ขึ้นอย่างเงี้ย อะไรนะ The current BIOS setting do not fully support the boot driver click OK to enter the BIOS setup นะครับ ผมก็ไม่รู้มันเป็นเหี้ยอะไร ตอนนี้เราก็จะคลิกโอเคไปก่อนนะ มั่วๆกันไปเดี๋ยวมันก็ได้เองแหละอ่ะ เฮ้ย กูไม่ได้มั่วโอเค มันก็มาประมาณนี้เมื่อเข้าหน้า BIOS ไปแล้ว ก็ต้องกดตรง Advanced Mode ใช่ไหม วาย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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เฮ้ย อย่าพึ่งสิ ไม่ต้องรีบเลยมั้ยโอเค โอ้ เรียบร้อย เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเข้า Advanced Mode กดโอเค ปราบเข้าให้ มันบอกให้ไปตรงบูทจากนั้นเราก็ ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้แหละ อ้าว กูก็ enable อยู่แล้วนี่ ทำไมเป็นงี้วะ มันบอกให้มากด enable นะ เออเว้ย ทำไมวะ กด auto เอ้ดูดิ ได้ปะ ถ้าไม่ได้ก็ต้องเริ่มใหม่ โอเค รอไป มันจะได้หรือไม่ มันต้องได้ดิ โอเค น่าจะได้แล้วเนาะ น่าจะ ตอนนี้ก็ ดับไปแล้ว มันก็ติดอยู่นะ แต่เครื่องดับไปแล้ว มันก็ติดอยู่นะเนี่ย เออ มันก็ยังติดอยู่นะ เพราะตรงนั้นปืนนะปืนของเล่นนะไม่ต้องห่วงโอเคมาละ เรากดเดียว F1 ไปเลย เฮ้ย F2 ดิ เอ้ยไม่เกิดเหี้ยอะไรขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้ก็ค้างไปที่เรียบร้อยละ มันจะแก้ได้หรือไม่ ก็จำไม่ได้เหมือนกันมันเพราะอะไรนะ ช้าอืดจืดชืด ฮัลโหล motherfucker ทำไมมันช้าอย่างเงี้ย สงสัยจะแก้ไม่ได้แล้วแหละ ต้องรอดูก่อนไอ้เหี้ยเหมือนเดิมเนี่ย กูลองปรับนะ คราวนี้กูจะปรับนะ โอเค กูจะแก้บูท ใช่แล้ว โอเค yes yes เราดิ yes sir จะเกิดที่อะไรขึ้นอีกบ้าง เราต้องมาดูกัน ชัดๆ แก้ได้หรือเปล่าเราต้องดูก่อนนะครับ บางครั้งมันก็แก้ได้แต่ผมจำได้ลางๆว่าผมต้องไปขยับสายหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ไปขยับสายให้มันชิดเข้าอีกนิดนึง แต่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน ต้องรอดูไปก่อน เคยแก้ได้แล้วครั้งหนึ่งอ่ะแต่ตอนนี้ลืมไปละ ไอ้สัตว์เหมือนเดิม มันบอกว่า setting to enable เนี่ย กูใช้วิธีดั้งเดิมแล้วกันโบราณโบราณนะถอดปลั๊กอะ วิธีโบราณถอดปลั๊กอะ เราดูถอดปลั๊กเข้าใหม่ เสียง spark น่ากลัวน่ากลัว โอเคกูใช้วิธีโบราณถอดปลั๊กนะ มา ดูใหม่อีกรอบว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า ขยะไม่ได้ไม่ดีออกสื่อไม่ได้ขยะเนี่ย กด F1 ไปเลย เครื่องผมอันนี้เฉพาะเครื่องนะไม่แน่ใจเหมือนกัน Enable อันนี้ไม่ต้องทำตามนะไอ้เมื่อกี้น่ะมันเฉพาะเครื่องมันเฉพาะเครื่องอันนี้เครื่องเก่ามันต้อง ปรับที่อะไรเยอะๆก็ไม่รู้หรอกของมันอ่ะ ดูดิจะได้ป่ะ สรุปง่ายๆนะ ไม่ติดติดละ จะได้ไหมได้ครับสรุปง่ายๆนะครับวิธีที่จะใช้ง่ายๆนั้นเราจะเป็นต้องถอดปลั๊กจากนั้นก็เสียบเข้าใหม่แค่นี้เครื่องมันก็ใช้ได้แล้ว รอดูไปจนเข้า รอดูไป วิธีง่ายๆ ที่คุณก็ทำได้ที่บ้านนะคะเครื่องคอมคุณมีปัญหาคุณก็แค่ถอดจากนั้นก็เสียบเข้าใหม่ ไม่ยากเลยจริงๆ หวังว่า นี่ครับ นานเกินไปใจคอฉันเริ่มไว้วัน เราดูไปจบ ว่านานๆปกติอะ นี่มันรีเซ็ตเครื่องเลยปะเนี่ย เอาดูไปดิ อ่ะ เข้าได้สบายบือนะครับ จังหวะนี้ก็ ใครที่เข้ามาดูและคิดว่าวิธีผมมันมีประโยชน์ก็กดไลค์กดซับนะ ถึงมันจะไม่มีประโยชน์คุณก็กดไลค์กดซับไปเลยนะ ส่วน คนที่คิดว่าจะหาสาระจากคลิปนี้ก็เสียใจด้วยแล้วกัน ว่ามันก็มีสาระอยู่นะถอดปลั๊กเสียบใหม่มันก็ใช้ได้เมื่อกี้ก็ลองจริงๆนะเออช่างเถอะก็อย่าลืมกดไลค์กดซับนะครับ